ทรัมป์เคยพูดไว้ว่าโลกร้อนเป็นเรื่องหลอกลวงที่ถูกสร้างขึ้น
I'm not a big believer in man-made climate change.
และไม่เชื่อว่ามนุษย์เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และวันนี้ทรัมป์กลับมาแล้วพร้อมนโยบายที่อาจสะเทือนอนาคตสีเขียวของทั้งโลก 100 วันแรกที่ประธานาธิบดีทรัมป์กลับสู่ทำเนียบขาว ได้มีการลงนามให้คำสั่งฝ่ายบริหารมากกว่า 100 ฉบับ และหลายฉบับในนั้นกำลังเปลี่ยนทิศทางของนโยบายด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมของสหรัฐไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ตั้งแต่การยกเลิกกฎควบคุมมลพิษ ตัดเงินสนับสนุนพลังงานสะอาด ไปจนถึงการหันกลับไปพึ่งพาพลังงานฟอสซิลอย่างเต็มตัว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้สะเทือนแค่ในประเทศ แต่กำลังกระทบไปถึงการเปลี่ยนผ่านสีเขียวของทั้งโลก หนึ่งในประกาศแรก ๆ ที่ทรัมป์อนุมัติ คือการถอนตัวจากความตกลงปารีส พร้อมประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานระดับชาติ และยกเลิกเงินอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งนั่นกลายเป็นแรงสะเทือนครั้งใหญ่ต่ออุตสาหกรรมพลังงานสะอาดทั่วโลกทันที ไม่เพียงเท่านั้น ทรัมป์ยังยกเลิกเครดิตภาษีโครงการพลังงานแสงอาทิตย์และลม ขยายสิทธิในการขุดเจาะน้ำมันและก๊าซในที่ดินของรัฐบาลกลาง และล่าสุดราว 300 โครงการพลังงานสะอาดกำลังถูกทบทวนอีกครั้ง รวมถึงโครงการที่เคยได้ทุนจากกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานปี 2021 ก็อาจถูกตัดงบด้วยเช่นกัน ในขณะที่สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมของสหรัฐหรือ EPA กำลังเดินหน้าแผนยกเลิกกฎสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตั้งแต่กฎคุมคาร์บอนจากโรงไฟฟ้า มาตรฐานการปล่อยมลพิษจากรถยนต์ ไปจนถึงกฎปกป้องแหล่งน้ำ มีรายงานว่า EPA กำลังพิจารณายกเลิกข้อตกลงทางวิทยาศาสตร์ที่ระบุว่าก๊าซเรือนกระจกเป็นอันตรายต่อมนุษย์ ผลกระทบไม่ได้ส่งผลแค่ในอเมริกาเท่านั้น แต่ยังลุกลามไปทั่วโลก ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บางประเทศอย่างอินโดนีเซียและอาร์เจนตินา ก็เริ่มมีแนวโน้มจะทบทวนท่าทีต่อความตกลงปารีส ส่วนทางสหภาพยุโรป ก็เริ่มทบทวนกฎความยั่งยืนบางข้อ เพราะต้องเผชิญกับการแข่งขันจากทั้งสหรัฐและจีน ทำให้ต้องหาจุดสมดุลระหว่างเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมและความอยู่รอดทางเศรษฐกิจ ทางด้านธนาคารยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ 6 แห่ง ซึ่งบริหารทรัพย์สินรวมกันกว่า 14 ล้านล้านดอลลาร์ ก็ถอนตัวจากพันธกิจ Net Zero Banking Alliance ทำให้เงินทุนด้านภูมิอากาศทั่วโลกหายไปกว่า 20% ซึ่งกระทบหนักกับประเทศกำลังพัฒนาอย่างกลุ่มอาเซียน ที่ยังต้องพึ่งพาเงินลงทุนจากต่างชาติ ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว นอกจากนี้ยังมีการตัดงบช่วยเหลือด้านสภาพภูมิอากาศให้กับต่างประเทศอีกด้วย ราว 10% ของงบ Climate Finance ทั่วโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยง กลับมาที่อเมริกาเอง บรรดาโรงงานสีเขียวที่กำลังเติบโตจากนโยบายของไบเดนก็กำลังสะดุด หลังจากที่ทรัมป์ประกาศยกเลิกคำสั่งเร่งยอดขาย EV และอีกหลายโครงการเกี่ยวกับพลังงานสะอาด ส่งผลให้หลายบริษัทเริ่มลังเลที่จะลงทุนเพิ่ม เพราะไม่แน่ใจว่านโยบายจะเปลี่ยนแปลงอีกเมื่อไหร่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแค่ใน100วันแรกเท่านั้น และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทิศทางสีเขียวทั่วโลกที่น่าจับตามองที่สุดครั้งหนึ่งในยุคสมัยใหม่
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ